สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กระทรวงแรงงานนะครับ วันนี้มีการจัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นการขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ที่มาคอยดูแลรักษาความสงบให้กับบ้านเมืองนะครับ กิจกรรมและภาพรวมจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมพร้อมๆกันครับ
ครับผมพันตำรวจเอกธเนศชาวนาทุ่งครับเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับตอนนี้มาได้ 4-5 วันแล้วครับเราก็อยู่รักษาที่ตั้งครับรักษาที่มั่นที่ผู้บัญชาเขามอบหมายให้ดูแลอาคารครับ กระทรวงแรงงานเนี่ยครับตำรวจเราก็มีหน้าที่ในการที่จะดูแลความปลอดภัยใน ชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยทุกคนครับ ก็คือเราค่อนข้างชินแล้วครับเพราะเรามาหลายรอบแล้วครับปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันก็ตอนแรกก็ใหม่ๆก็มีปัญหาบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ที่นอนครับแต่ตอนหลังก็ปรับตัวได้ก็ได้รับการดูแลจากทาง กระทรวงแรงงานอย่างดีครับต้องกราบขอบพระคุณในที่นี้ด้วยครับ ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณครับที่ มีผู้มา ดูแลพวกเรานะครับ ก็อยากจะ กราบขอบคุณในที่นี้นะครับพวกเราเนี่ยก็อยู่กันอย่างนี้นะครับแต่ก็มีกำลังใจครับมีขวัญกำลังใจครับก็อยากจะบอกกับพี่น้องทุกคนนะครับพวกเราตั้งใจครับทำตามหน้าที่ครับข้อเห็นส่วนตัวก็อยากจะให้บ้านเมืองสงบครับเวลาเห็นภาพที่มีประชาชนเสียชีวิตมันรู้สึกท้อใจนะครับไม่อยากให้เห็นบ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้อยากจะให้กลับมาปกติเหมือนเดิมเร็วที่สุดนะครับ
ผม10ตำรวจโทกนสูตรมัจจุธาเสรณีนะครับผบ.หมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่เสลียงแม่ฮ่องสอนนะครับก็มันเป็นความรุนแรงในเรื่องความรู้สึกนะฮะที่ผมเห็นข้าราชการตำรวจของเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่ต้องถูกกระทำนะครับเพราะเราบังคับใช้กฎหมายเราคิดกับผู้ชุมนุมว่าเหมือนกับเป็นพี่น้อง แต่ว่าในหลายๆครั้งเนาะที่ตำรวจเราถูกกระทำผมก็มีความรู้สึกเสียใจครับในท้ายที่สุดแล้วก็ยังมีคนที่เห็นใจในส่วนของผู้ปฏิบัติอย่างเรานะฮะที่ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ตามคำสั่งคือเราก็เป็นพี่น้องร่วมชาติเดียวกันนะเราอยากให้รักกันไว้อยากให้สมานฉันท์กันเราอยากแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีแล้วก็อยากให้บ้านเมืองมันเข้าสู่ภาวะ สงบสุขภาวะปกติโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะไม่ว่าฝ่ายไหนชนะนะฮะนะความขัดแย้งตรงนี้ผมไม่อยากให้มันฝังรอยลึก ไม่อยากให้มันไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเพราะไม่อย่างนั้นต่อไป คนในสังคมรุ่นต่อไปจะอยู่กันยังไงนะครับ
ผม10ตำรวจโทอัครวัฒน์วานุชครับตำแหน่งผบ.หมู่สภ.ปายครับแต่ตอนแรกก็ทำใจยากนะครับ ก็รู้สึกอยู่แต่ มันก็คือหน้าที่อะครับก็ดีใจนะครับที่ยังว่ายังมีคนเห็นใจตำรวจอยู่ เพราะทุกวันนี้ตำรวจดูติดลบไปก็อยากให้จบๆเร็วๆครับได้กลับบ้าน
ก็เป็นห่วงตำรวจนะคะในภาคประชาชนรักตำรวจแล้วก็เห็นข้าราชการตำรวจที่มาดูแลพวกเราคนกรุงเทพอ่ะเขามาจากต่างจังหวัด ก็รู้สึกเป็นห่วงเขา ก็คือเรารักตำรวจอะค่ะเราอยากมาดูแลเขา เช่นนำอาหารมาให้น้องๆได้ทานให้พี่ๆตำรวจได้ทานก็รู้สึกเสียใจอ่ะป้าอายุ61แล้วอ่ะไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้ เพิ่งเจอครั้งนี้แล้วรู้สึกว่ามันหดหู่เสียใจไม่น่ามีกปปส.เลยอ่ะ คุณมาจากไหนมาตั้งตัวเป็นกปปส.แบบยิ่งใหญ่อ่ะยิ่งใหญ่แล้วแบบเที่ยวไปปิดสำนักงานตรงโน้นสำนักงานตรงนี้เราในภาคประชาชนอ่ะเรารู้สึก เจ็บปวดอ่ะหน่วยราชการต่างๆที่เขาไปปิดอ่ะ เรามีความรู้สึกว่าในภาคประชาชนรู้สึกเสียใจไม่อยากให้มีเหตุการณ์นี้เลยเราคุยกันได้ไหมเราดีกันได้ไหมเรามีพระเจ้าอยู่หัวเรารักพระเจ้าอยู่หัวองค์เดียวกันเราเกิดในแผ่นดินไทยด้วยกันทำไมเราคุยกันได้ไหมทำไมต้องใช้ความรุนแรงด้วย เดี๋ยวมีข้าราชการตำรวจตายอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีเด็กเสียชีวิตตำรวจเสียชีวิต รู้สึกเสียใจอ่ะบางครั้งนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านอ่ะก็ทุกอย่างต้องอยู่ที่การพูดคุยควรจะแก้ปัญหานี้ค่ะทุกอย่างมันจะลงเอยด้วยการ พูดคุยกันนะคะ เราคนไทยด้วยกันน่ะขอให้ พูดคุยกันเถอะค่ะ แล้วก็บ้านเมืองเราเสียหายเยอะมากค่ะทุกวันนี้นะเราติดตามข่าวอยู่ทั้งต่างประเทศตอนนี้เสียหายมากเศรษฐกิจประเทศไทยแย่แล้วค่ะตอนนี้ คุยกันนะคะขอให้ผู้ใหญ่คุยกันแล้วก็บ้านเมืองเราจะได้สงบเสียที
ภูมิใจอะที่น้องๆพี่ๆน้าๆที่เขาเสียสละจากครอบครัวเขามา ที่มาดูแล ประชาชนในกรุงเทพอะ เราก็เลย มีใจแบบว่าโอ้โหเขาจากครอบครัวเขามาเขาก็ว้าเหวอยู่แล้วใช่ไหมขาดความอบอุ่นลูกเมียอยู่ที่บ้านแล้วเขาต้องมาผจญอยู่ที่นี่กับเราทีนี้เราอยู่ตรงนี้เราอยู่กับครอบครัวทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งปู่ย่าตายายมันก็อบอุ่นแต่เขาอะห่างครอบครัวเราก็เลยมีใจว่าเออ เรามาช่วยกันตรงนี้ อย่างน้อยเขาก็ยัง คิดว่า ญาติพี่น้องอยู่ในกรุงเทพเนี่ยถึงจะไม่รู้จักกันแต่เราก็ยังช่วยเหลือกันบางครั้งก็ประชาชนก็รุนแรงใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยจะเอาอย่างใจตัวเองแต่ตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่เขาก็ สมเหตุสมผลของเขาอะ
ค่ะพี่ก็ ทำเลี้ยงมาหลายที่นะคะทำจากเจ้าหน้าที่ที่มาอยู่ในกรุงเทพที่เขามาดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนนะคะก็รู้สึกว่าเห็นใจเขานะคะที่เขาต้องมาในจุดนี้ค่ะรู้สึกแย่มากค่ะน่าจะเลิกได้แล้วค่ะน่าจะยุติได้แล้วค่ะทุกอย่างน่าจะยุติน่าจะคุยกันได้แล้วค่ะน่าจะยุติทุกความรุนแรงได้แล้วนะคะแก้ปัญหาบ้านเมืองก็ต้องมีความยุติธรรมล่ะค่ะไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วก็ไม่ต้องแบ่งอะไรทั้งนั้นละค่ะต้องหันหน้าคุยกันค่ะทุกคนต้องหันหน้าเข้าหากันคุยกันค่ะตอนนี้